วันนี้ก็จะมา tier list ตัวละครที่ชอบที่สุดใน Teapot แล้วกันนะ โอเค เริ่ม อืม เอิ่มช่างมันแล้วกันนะ จำชื่อไม่ได้ เอิ่มแต่ช่าง เอิ่มตัวต่อไป อืม ลูกไพ่แกบอลที่ฉันเล่นไม่เป็นแต่ก็จะ เอิ่มเฉยๆก็ได้ ตอนต่อไป โอ้ มันมันน่ารักดี โอ้ my god ฉันชอบสีดำ อันต่อไป โอ้ เอิ่มช่างช่างโอเค อืม อันนี้ฉัน เอิ่ม ใน เอิ่มเฉยๆก็ได้ เออ นั่นก็เฉยๆ เอิ่ม อันนี้เฉยๆแล้วกันนะไม่ได้ทำอะไรให้ตัวละครขี้เกียจโอ้ เค้กอะโมเดลน่ารักน่ารู้ร่างทุกอย่างนั่นแต่แต่ขอก่อนเอาเค้กก่อนก็ได้ อะคอก อืม มันคือทำรูปกินกันนับใครใครเราไม่ให้คนอื่นจับเข็มของมันให้จับแต่เท้าของมันแล้วมันน่าเกลียดเสียมันยานมาก เอิ่ม โอเค อีคูณหนึ่งร้อย โอเคครับดีตัวละครฉัน ชอบที่สุดมั้ง โอเคเอาคอยนี่โอมเฉยก็ได้ คาวดี้สีขาวสีโปรดของฉันอันดับหนึ่ง โอเคไม่อะไม่มีทางอยู่กับแบ็คโฮโอ้โดนัทตัวเฉยก็แล้วกันนะอู้มันจะว่าดิเออช่างมันน่ารักดี อืมมันพูดโบใส่เพนคิดดูแต่ฉันไม่ชอบเขานะเพราะฉันมันมันหลอกหลายรอบเลย เอิม ช่าง เออไม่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 โอเคก็ได้ เอิมอันนี้เกลียดแล้วกันนะเพราะว่ามันได้ใส่เหมือนชิมโปโอเค ฟลายมันเคยกินคิดดูมันเคยกินกระดาษของของบุ๊กรู้ไอ้อันนี้ก็รู้บุ๊กรู้นะว่าบุ๊กมันกินเฟรนช์ฟรายของมันก่อนโอเคตัวนี้ อะไรจำชื่อไม่ได้แต่จำได้ว่าอยู่กับทูอ่ะแต่ว่าใช่ประมาณนั้นแหละ เอ่มหญ้าแถวบ้านก้อนน้ำแข็งโง่ๆโอเคเอาไปเลยฉันไม่ให้อะไรกับเคลลี่นี่แล้วโอ้ ลูกรักฉัน เอิ่มช่างมันแล้วกันนะอิงหินโง่ๆนั่นโอ้สวิตช์ไฟแถวบ้านโอ้ marker ฉันใช้ทุกวัน และเข็มโง่ๆแล้วจากนั้นก็มีอะไรวะฉันมองไม่ออก นี่เราใช่ฉันพูดคำอยากใส่ตัวละครโปรดฉัน เอิ่มนั่นแหละมันเป็น แอล จี เขาบอกว่าเป็น แอล จี นะ พายเฉยๆก็ได้ โอ้อันนี้ชอบนะเพราะดีว่ามันเป็นตัวละครที่ใส่โอ้ยยันได้ ไม่ได้ยันนะ แต่รู้สึกไม่ชอบ เอิ่มท็อปมอนเอาไปเฉยๆกันนะมาสีชมพูพิงปังกันไปโอ้ my god my remote เฉยๆโอ้อีดอกไม้โง่โอเคเอาไปตรงเฉยๆ โอ้ตัวละครโปรดตัวแรกฉันชอบที่สุดอ่ะ อ่ะฉัน เอิ่มจะเทียดอกไม้มาหนึ่งเอิ่มเอาอันนี้อันนี้มาก่อนก็ได้อะอ่ะเอิ่มเอาไปอยู่ตรงชอบ ชอบอะไรดีวะเอิ่มโอเคชอบเฉยๆก็ได้ ไม่ไม่ไม่เหมือน โอ้ my god เทียด เอิ่ม เอ่อ อืม เอิ่ม โอเค เฉยๆ โอเค นิกเกิลสารแร่ธาตุแห่งเหล็ก ฉันไม่อยากยุ่งกับอีนี่มากนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่ารำคาญ โอเค ฉันขี้เกียจอ่านบทพูดของมันนะ ตอนฉันฉันแปลไทยให้เพื่อนฟัง ขี้เกียจอ่านบทพูดอะโอเค แต่ก็ชอบอยู่ดีอะมันหล่อที่เหลทอดแต่เฉยๆก็ได้ โอ้อีนี่ไม่แต่ฉันก็ชอบมัน โอ้ยวินเนอร์เอ้ย ชอบก็ได้อะโอเค โอเคเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้ว โอเค X ไม่ต้องทูไม่ต้องพูดถึงโฟร์กับ X ไปอยู่ด้วยกันเลย อะ one โอ้ my best friend forever one one วันนี้ ฉันให้วันอยู่ข้างหน้า โอเค แค่นี้แล้วบ๊ายบาย